ไพบูลย์แสงเดือนสวนกลับหน้าแหกหลังถูกชาวเน็ตจวกกีดกันลูกชายคนโตไม่ให้เจอแม่เอ๋มิราจากกรณีที่ก่อนหน้านี้มีชาวเน็ตต่างเข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมายเมื่อเอ๋มิราร้องไห้โฮเนื่องจากวันที่ สิบสอง สิงหาเป็นวันแม่เอ๋มิราจึงได้ขอผู้จัดการประจักษ์ชัยไหทองคำหยุดงานเพื่อไปหาลูกชายน้องสายแนนที่อาศัยอยู่กับทางคุณพ่ออย่างครูไพบูลย์และกระต่าย พรรณนิภานักร้องดังภรรยาคนใหม่ของครูไพบูลย์แต่ทว่ากลับติดต่อทางฝ่ายคุณพ่อและน้องไม่ได้เลยทำให้เอ๋มิราไม่ได้เจอและไม่ได้คุยกับลูกชายซึ่งเอ๋มิราก็ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กทำนองว่าทำไมใจดำกันจังแม่แค่อยากได้ยินเสียงลูกก็ไม่ได้เลยเหรอหลังจากเอ๋โพสต์ออกไปล่าสุดชาวเน็ตรายหนึ่งจึงเข้าไปคอมเมนต์วิจารณ์ไพบูลย์แสงเดือนกลางเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าอย่างน้อยเขาก็เป็นแม่ของลูกคุณเขาอุ้มท้องมาตั้งเก้าเดือนทนเจ็บทุกอย่างเลี้ยงเองตั้งแต่เกิดก็อย่าปิดหรือกีดกันเขากับลูกถ้าคุณบอกว่ารักลูกควรให้ลูกได้เจอแม่คุยกับแม่บ้างอย่าเป็นคนเห็นแก่ตัวมากนักอย่าใจดำกับคนที่ขึ้นชื่อว่าแม่ของลูกคุณเขาน่าสงสารนะคุณดูไม่ออกหรอแฮชแท็กคุณโดนกระทำบ้างคุณจะรู้สึกอย่างไรเวลาผู้ใหญ่เตือนบอกคุณควรปรับปรุงและควรออกมาขอโทษสังคมให้ชัดเจนกว่านี้ประเด็นที่เคลียร์ก่อนหน้านี้ไม่มีสาระเลยพูดไรไม่เห็นขอโทษเมียเก่าคุณเลยโดยเฉพาะเมียใหม่คุณคำพูดคำจายังเด็กน้อยขนาดว่ายังไม่กล้าที่จะยกมือขึ้นไหว้ขอโทษแฟนคลับดีๆเลยสงสัยหนักปากหนักเอ่ยปากขอโทษเมียเก่าสักคำไม่มีอยากฝากถามเด็กนั้นที่ผ่านมาเคยรู้สึกผิดบ้างไหมคำพูดเมียเก่าลูกผู้ชายกล้าทำกล้ารับทุกคำติคำด่าสิคะแฮชแท็กถ้าคิดว่าตัวเองเป็นลูกผู้ชายพองานนี้ไพบูลย์จึงได้สวนตอบหน้าแหกหลังถูกชาวเน็ตจวกกีดกันลูกชายคนโตไม่ให้เจอแม่เอ๋มิราโดยเขานั้นไม่ตอบโต้ข้อความของชาวเน็ตแต่อย่างใดแต่กลับคอมเมนต์ตอบกลับเชิดนิ่มๆว่าคุณคอมเมนต์ผิดโพสต์หรือเปล่าครับนั่นเอง